สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไก่อูจาก Trap Football นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงปืนใหญ่ Talk นะครับ วันนี้จะมาคุยกันหลังเกมครับที่อาร์เซน่อล เอาชนะวัตฟอร์ดมาได้ในบ้านนะครับ2-3ครับผม ก็เป็นเกมที่โอ้โหตอนแรกดูเหมือนจะเรียบง่ายไปหมดนะครับ อะไรดีๆไปหมดแต่ว่าพอมาโดนประตูที่2เนี่ย 3-2เนี่ยโอ้โหอาร์เซน่อลก็ เรียกว่าแอบเสียวจนถึงนาทีสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยมาคุยมาลง detail กันละกัน เดี๋ยวมาดู11ตัวจริงของทั้งสองทีมมาสักนิดนึงครับผม มาดูที่เจ้าบ้านก่อนเลยครับ มาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเบนฟอสเตอร์นะครับขณะที่แผง back four นะครับมีกิโก้คาสคาร์ดนะครับซาเมียแล้วก็กามาร่าครับขณะที่กลาง 3 คนมีซิโซโก้นะครับลูซ่าแล้วก็ทางด้านทอมเคเวอรี่ครับขณะที่หน้า 3 คนนะครับมีทางด้านเออร์นันเดสเดนนิสแล้วก็เปโดรครับขณะที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซน่อลครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับก็แทบจะใช้ชุดเดิมจากนัดที่แล้วเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นแอรอนแรมสเดลครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นเซโซเรสขณะที่เบนไวท์กับกาเบรียลมากันเยสก็เป็นคู่เซนเตอร์ครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นเคเรนเซนี่นะครับกลาง 2 คนที่เป็นกลางรับนะครับเป็นชาก้ากับปาเตนะครับขณะที่กลางรุกเป็นโอเดกาดปีกขวาเป็นโปโยซาก้าปีกซ้ายเป็นทางด้านมาเตลี่ครับและหน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดร์ลากาเซตครับซึ่ง เกมนี้มีคนถามผมมาว่าโทมิยสึกับทางด้านสมิธโรยังไม่หายใช่ไหมก็ผมคิดว่าคือหายแล้วแหละมีกลับมาซ้อมมาแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับยังไงก็คิดว่าเร็วๆวันนี้น่าจะกลับมาช่วยทีมได้แน่นอนครับก็ให้เวลาหน่อยผมว่าอาร์เตต้าคงไม่อยากเร่งใช้นักเตะสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าจริงๆ11ตัวจริงชุดนี้ก็ถือว่ายัง เอาตัวรอดไปได้ครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูช็อตที่น่าสนใจในเกมนี้กันสักนิดนึงครับเกมนี้มีอะไรที่น่าพูดถึงอยู่หลายจังหวะเลยมาถึงเกมเปิดเกมมาในช่วงต้นครึ่งแรกนะอาร์เซน่อลก็โดนยิงด้วยนะครับแต่ว่าลูกนั้นก็ล้ำหน้าไปอย่างชัดเจนครับก็แต่ถัดมาไม่กี่นาทีครับนาทีที่4ครับโอเดกาดก็เอาจนได้เป็นการเข้าทำที่สวยงามหนึ่งลูกนะครับในฤดูกาลนี้ก็เป็นจังหวะที่โอเดกาดเนี่ยได้บอลจากเซซูเรสนะครับแล้วก็เหมือนจะไขว้บอลไปทาง ขวาให้กับซาก้านะครับแล้วก็ซาก้าก็เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วก็จ่ายตัดเข้ามาให้โอเดกาดที่ในกรอบหน้ากรอบเขตโทษนะครับโอเดกาดก็จับจังหวะหนึ่งแล้วก็แปด้วยซ้าย นิ่มๆเข้าไปเลยครับลูกนั้นเนี่ยก็นำไป 1-0 ครับอาร์เซน่อลแล้วก็ถัดมาไม่กี่ทีครับนาทีที่10ครับวัตฟอร์ดก็ เอาจนได้เหมือนกันลูกนี้ก็สวยเหมือนกันลูกนี้นะครับเป็นลูกยิงของเออร์นันเดสครับเป็นจังหวะที่ วัตฟอร์ดเนี่ยลุยไปทางกราบขวานะครับมีจังหวะ ยึกยักยึกยักกันแล้วจ่ายให้ทางแบ็คขวาของวัตฟอร์ดนะครับแล้วเปิดเข้ามาเป็นเออร์นันเดสที่จักรยานอากาศเข้าไปอย่างสวยงามตรงนั้นแรมสเดลก็หมดโอกาสเซฟจริงๆนะก็ถือว่ายอมรับว่าสวยจริงๆแต่ตอนแรกคิดว่าโอ้โหเกมนี้น่าจะ เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าถัดมาประมาณนาทีที่30ครับบูโยซาก้าก็ยิงประตูที่2ครับขึ้นนำให้อาร์เซน่อลจนได้นะครับเป็นจังหวะที่ซาก้าเนี่ยขโมยบอลตัดมาจากทอมเคลลี่ครับเป็นจังหวะกระแทกมาไม่ฟาวล์ลูกนั้นนะครับชัดเจนแล้วก็ฝากที่ลากาก็แปะคืนให้ซาก้าแล้วก็ยิงปั่นเข้าไปง่ายๆอย่างสวยงามเหมือนกันหนึ่งลูกนะครับก็เรียกว่าเป็นลูกยิงที่ หมดจดจริงลูกนี้ของซาก้านะครับก็จบครึ่งแรกไปครับก็เรายังเล่นดูดีกว่าแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าจังหวะที่วัตฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสสวนมามีโอกาสสวยๆมาอยู่ 2-3 ครั้งเลยในช่วงครึ่งแรกนะครับก็มาต่อที่ครึ่งหลังครับ ช่วงแรกอาร์เซน่อลโดนบีบอยู่พอสมควรในช่วงหนึ่งนะครับแต่พอตั้งเกมได้ครับอาร์เซน่อลก็เอาประตูจนได้ครับแล้วก็ลูกนี้มิเกล อาร์เตต้ามีส่วนร่วมกับประตูลูกนี้ด้วยนะครับก็ เป็นจังหวะที่ทางด้านวัตฟอร์ดเนี่ยเปิดออกหลุดออกนอกสนามไปนะแล้วเป็นจังหวะที่อาร์เตต้าเนี่ยรีบคว้าบอลแล้วโยนให้ ซาก้ารีบทุ่มให้กับเซริโซเลสทางขวานะครับแล้วก็ เซริโซเลสเนี่ยก็จ่ายมาให้โอเดกาดข้างในนะครับแล้วก็โอเดกาดเนี่ยก็กระดกมาให้ทางด้านลากาเซตเนี่ยที่อยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็จับจังหวะแล้วก็แปะให้กับทางด้าน มาเตลี่ครับยิงคล้ายๆกับซาก้าลูกนี้ก็ถือว่ายิงเสียบเสาแบบหมดจดเหมือนกันก็ต้องยอมรับว่าลูกนี้สวยมากๆแล้วก็รวมถึงต้องให้เครดิตทางด้านลากาเซตที่แปะให้น้องยิงอย่างสวยงามเลยรวมถึงลูกของซาก้าเลยนะใกล้เคียงกันมากเลยครับลูกนี้แต่ว่าแค่คนละมุมเท่านั้นเองก็ถือว่า ลูกนี้ก็ทำกันได้ดีครับรวมถึงลูกแรกลูกแล้วก็ลูกที่2ด้วยนะแล้วก็ลูกนี้ก็ได้การช่วยเหลือจากมิเกล อาร์เตต้าด้วยนะครับก็ หลังจากที่ได้ 3-1 เนี่ยอาร์เซน่อลดูผ่อนคลายมากขึ้นเล่นง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็มีนาทีที่70เนี่ยเหมือนเราน่าจะได้จุดโทษนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เฉยเลยครับแต่ว่าลูกนั้นผมดูภาพช้าไม่ทันจริงมัวแต่จดอยู่นะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ทางด้าน ผมได้ยิน ผู้บรรยายเนี่ยบอกว่าเหมือนโดนแซะจริงๆด้วยแต่ว่าไม่ได้จุดโทษนี่ก็อยากเห็นภาพช้าเหมือนกันซึ่งถ้าจังหวะนั้นเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมดูไม่ทันจริงจังหวะนั้นนะครับแล้วก็นาทีที่82ครับ ซิโซโก้ครับก็ยิงไล่มา 3-2 จนได้สอดขึ้นมายิงลูกนั้นก็ถือว่าชิงจังหวะกับเบนไวท์ได้ดีแล้วก็ยิงลอดตัวทางด้านแอรอนแรมสเดลไปอย่างสวยงามเลยก็เรียกว่าจังหวะนั้นเนี่ยก็แอบเสียวเหมือนกันนะในใจผมแอบเสียวเหมือนกันแต่สุดท้ายก็รอดตัวไปจนได้ครับอาร์เซน่อลนะครับแล้วก็จะมีช็อตของเอ็นเกเทียนะครับที่ยิงชนเสาเหมือนกันนะแต่ก็ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแล้วรวมถึงเปเป้ที่ลงมาแทนด้วยนะครับก็จบเกมไปก็เป็นเกมที่ ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากขนาดนั้นครับแต่ก็กลายเป็นว่าตอนท้ายเนี่ยมันก็มาแอบลุ้นเสียวนิดนึงจากลูกไล่ตีตื้นมา 2-3 ของทางด้านซิโซโก้นั่นเองซึ่งวันนี้ส่วนตัวผมนะครับวันนี้เราทำเกมรุกกันได้ ทำกันได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำเฉียบคมมากๆวันนี้แต่กลับกลายว่า เกมรับในวันนี้เนี่ยมันดูประมาทไปหน่อยแล้วก็หละหลวมไปนิดนึงนะครับจากลูกที่เสียประตูทั้ง2ลูกเลยนะครับแล้วก็อันนี้ในมุมของผมนะผมรู้สึกว่าวันนี้เกมรับมันดูเหม่อลอยดูประมาทกันไปนิดนึงรวมถึงแอรอนแรมสเดลวันนี้ก็ออกบอลพลาดอยู่ถ้าจะไม่ผิด2ครั้งนะครับแล้วก็รวมถึงเซดริก โซเลสก็พลาดเหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวมาเช็คฟอร์มของนักเตะสักนิดนึงครับเดี๋ยวมาไล่ที่นักเตะที่ผมรู้สึกว่าโดดเด่นสุดในเกมนี้นะอันนี้ในความรู้สึกผมให้ บูโกโยซาก้านะในมุมของผมนะเพื่อนๆคิดว่าเป็นใครที่น่าจะได้ Man of Match ในแมตช์นี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแต่ในมุมผมให้ บูโกโยซาก้านะผมรู้สึกว่าซาก้าเล่นได้โดดเด่นมากๆโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับ ซึ่งวันนี้ซาก้าเล่นเอาซะแบบ กามาร่าเนี่ยแบ็กซ้ายเนี่ยตอนมีช่วงนาทีเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจช่วงท้ายๆเกมแล้วนั่งยืนแบบกุมเข่าแบบโอ้โหเหนื่อยมากๆซึ่งซาก้าวันนี้ปวดมากๆนะฮะแล้วก็ยิง1ด้วยจ่าย1นะครับแล้วก็วันนี้เกมบอลเหมือนจะเอียงไปทางซาก้าซะเยอะนะครับ ซึ่งก็ทำให้ซาก้าเล่นนี้เล่นได้โดดเด่นพอสมควรกล้าเลี้ยงกล้าลุยนะครับ มาเดี๋ยวมาต่อที่คนอื่นๆบ้างนะครับทางด้านแอรอนแรมสเดลวันนี้ก็ออกบอลพลาดไปถึง2ครั้งอย่างที่บอกนะก็คือจังหวะที่ออกมาตัดนะครับแล้วก็ออกมาตัดสวยแหละแต่จังหวะจ่ายบอลก็จ่ายพลาดไปแล้วก็มีจังหวะที่เหมือนจะโยนขึ้นมาแล้วก็โยนไม่ดีนะครับซึ่ง เป็นผลพวงมาจากเกมที่แล้วด้วยเกมที่แล้วก็ออกบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกมนี้ก็ยังออกบอลไม่ดีอยู่ซึ่งอาจจะทำให้ ดูไม่นิ่งนะครับอาจจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้อาจจะมั่นใจเกินไปหรือว่าขาดความมั่นใจนี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าภาพรวมก็ยังถือว่าดูดีในเรื่องของ ลูกเซฟลูกอะไรก็ยังไว้ใจได้อยู่นะครับแต่ว่า เกมอื่นๆอย่าพลาดแบบนี้อีกนะอันนี้ค่อยๆค่อยๆปรับไปมันพลาดกันได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้แต่พยายามอย่าพลาดบ่อยเท่านั้นเอง มาต่อที่เซดริก โซเรสครับอันนี้ในมุมของผมนะผมว่าเล่นดีนะแต่ขณะที่บางคนก็ยังบอกว่า อาจจะยังไม่ดีซึ่งเล่นดีในผมมีเล่นดีในความหมายของผมเนี่ยหมายถึงว่าเขามีส่วนร่วมเกมรุกเยอะครับ คือขึ้นมาเติมบ่อยครั้งวันนี้เกมนี้ครอสไปถึง9ครั้งนะครับแต่ว่าแม่นยำไปเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นเองแล้วก็เปิดทีไรก็ได้เสียวอยู่ตลอดนะครับซึ่งแต่ผมว่า ตัวรุกของเราอะเล่นลูกกลางอากาศยังไม่ค่อยได้แบบหวือหวาเท่าไหร่จากการเปิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า จะเป็นลากาเอง ซาก้าเองหรือมาเตลี่เองหรือเอมิสวิโดเองหรือโอเดกาเองเนี่ย ลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่ทำให้ลูกเปิดในวันนี้ของเซซูเลสอาจจะไม่ได้อันตรายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโทมิยสึก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีนะในมุมของผมนะผมว่าเซซูเรสอาจจะเกมรุกได้ดีนะครับลูกตั้งเตะลูก set piece ลูกเปิดเขาจะดูได้ลุ้นได้หวาดเสียวกว่าโทมิยสึ นะครับแต่ว่าโทมิยสึเกมรับผมว่ายังแน่นกว่าเซซูเรสเยอะเลยครับ ก็แต่ว่าโดยรวมภาพรวมเซซูเรสก็ยังถือว่าโอเคครับ มาต่อที่คู่เซนเตอร์ครับเบนไวท์ก่อนเลยวันนี้พลาดลูก 2-3 ของซิโซโก้ไปนิดเดียวเท่านั้นเองพลาดนิดเดียวเสียประตูเลยนะครับแต่ภาพรวมก็ไม่ได้แย่อะไรครับเบนไวท์นะครับรวมถึงกาเบรียลมากันเยสแล้วก็เคลนเทนี่ด้วยนะครับที่เล่นได้มาตรฐานตัวเองซึ่งเทนี่วันนี้ก็ชัดเจนครับได้รับปลอกแขนหลังจากที่ลากาเซตออกแล้วก็เป็นเทนี่ซึ่งผมมองว่าอนาคตเทนี่ก็น่าจะรับปลอกแขนต่อแน่นอนนะครับแล้วก็มีช็อตที่เทนี่แบบว่า เหมือนปะทะกับเออร์นันเดสที่ว่าเออร์นันเดสบอลไปยัดใส่แล้วเทนี่ก็แบบล้มลงไปแล้วแบบเออร์นันเดสไม่พอใจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเทนี่แบบ ยืนออกมาแล้วแบบกวักมือเรียกนะผมว่า เจ๋งเลยนะผมว่าอย่างเงี้ยแหละกัปตันที่ผมอยากได้เลยคือมีความแบบคือไม่กลัวคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โอเคครับก็เดี๋ยวดูกันยาวๆสำหรับถ้าเป็นกัปตันทีมคนใหม่ก็ต้องดูกันยาวๆผมว่าเทนี่ก็ถือว่าไม่เลวเลย มาต่อที่ปาเต้ครับปาเต้ผมมองว่าปาเต้เล่นดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเล่นดีขึ้นหมายถึงว่าเขาดูมีความมั่นใจขึ้นครองบอลเหนียวขึ้นไม่ได้เสียบอลง่ายเหมือนในช่วงหนึ่งที่เหมือนช่วงที่หายใจกลับมาเนี่ยช่วงนั้นจะเสียบอลบ่อยมากๆนะครับแต่ช่วงนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ขณะที่กานิชาก้าก็ทรงตัวครับไม่ได้โดดเด่นอะไรแล้วก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรแต่ส่วนตัวผมก็ยัง รู้สึกว่าชาก้าช้าไปนิดนึงนะครับอันนี้ส่วนตัวนะ ขณะที่มาร์ตินโอเดการ์ดครับผมรู้สึกว่าโอเดการ์ดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับเป็นเหมือนตัวชักใยเกมรุกของเราอยู่ตลอดเลยในช่วง 2-3 นัดหลังด้วยนะแต่บางครั้งก็ดูตัดสินใจแบบว่า จ่ายบอลแบบไม่คาดคิดให้เพื่อนทำให้เพื่อนแบบ ชะงักไปเลยก็มีเหมือนคิดไปไกลแล้วเพื่อนยังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยผมว่าค่อยๆปรับจูนกันไปแต่โดยรวมโอเดการ์ดโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องของการบัญชาเกมรุกนะครับในช่วงหลังนี้ ส่วนอีกคนนึงครับมาร์ติเนลลี่ครับก็วันนี้บอลอย่างที่บอกคือบอลไปอยู่ที่ซาก้าซะเยอะเอียงไปทางขวาซะเยอะนะทำให้มาร์ตี้ไม่ค่อยมีบทบาทนักแต่ว่ามีโอกาสทำประตูก็ ทำประตูได้อย่างเฉียบคมมากๆลูกนั้นนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายเกมก็ในช่วงท้ายครึ่งหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านเปเป้ที่ลงมาแทน แล้วก็มาต่อที่คนสุดท้ายครับลากาเซตครับ วันนี้ถือว่าผมรู้สึกชอบกว่านะที่เจอกับวูฟนะครับซึ่งลากาวันนี้โดดเด่นในเรื่องของการพักบอลอยู่แล้วนะครับพักบอลพิงบอลอยู่แล้วแล้ววันนี้ก็ทำได้ดีครับก็วันนี้ได้ประโยชน์จากเขาเยอะนะครับต่างจากเกมที่เจอกับวูฟอย่างที่ผมบอกนะครับวันนี้ได้แอสซิสต์จากการแปะให้น้องทั้งซาก้าแล้วก็มาร์ติเนลลี่ทั้ง2ลูกเลยแต่ปัญหาของลากาก็ยังเหมือนเดิมครับลูกยิงอย่างเงี้ยยังคาดหวังอะไรไม่ได้ครับ บางจังหวะหลุดเดี่ยวไปอย่างเงี้ยเลี้ยงจี้ไป 1-1 ก็กลายเป็นแบบว่าลากาช้าไปเลยต้องรอเพื่อนตลอด ชงกินเองไม่ได้เลยในช่วงหลังนี้ครับผมรู้สึกในความรู้สึกผมนะบางทีจังหวะหลุดเดี่ยวไปลากาก็ช้าเกินต้องรอเพื่อนอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีจังหวะมันควรจะจี้ไปจบเองก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่า จังหวะจบสกอร์วันนี้มันจะมีช็อตหนึ่งที่ลากาเหมือนหลุดไปแล้วก็ออกทางขวาให้มาเตลี่แล้วมาเตลี่ไม่ใช่มาเตลี่ออกทางขวาให้โอเดกาดแล้วโอเดกาดก็ขึ้นกลับมาเข้าซ้ายลากายิงออกไปไกลเลยครับมันก็น่าผิดหวังพอสมควรนะครับแต่โดยรวมวันนี้ลากาแซตก็ถือว่ามีส่วนร่วมเกมพอสมควรไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นถือว่ายังเล่นได้ ดีเลยแหละนะครับได้แอสซิสต์ไป2ลูกด้วย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟอร์มนักเตะของเรานะครับอย่างที่บอกเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากครับแต่ว่ากลายว่ามาเหนื่อยตอนท้ายนั่นเองที่ผมบอกพอเราโดน 2-3 ก็ลุ้นกันโอ้โหลุ้นกันเสียวเลยแต่สุดท้ายก็ ยันเอาชนะมาจนได้ซึ่งเป็นแต้มที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ววันนี้แมนยูก็แพ้แล้วก็เวสต์แฮมก็แพ้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องอันดับตารางกันแล้วกันเดี๋ยวมาดูภาพรวมตอนนี้นึงผมรู้สึกว่า หลังจากที่ทีมเริ่มตั้งหลักได้ช่วงนี้นะครับก็รู้สึกว่าทีมค่อนข้างลงตัวพอสมควรเลยในช่วงนี้นะครับอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับมีระบบเกมรุกเกมรับที่ชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้นะครับจริงๆมันแทบได้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วทำฤดูกาลที่แล้วก็ยังเละเทะอยู่มาต้นฤดูกาลนี้ก็ยัง ต้นฤดูกาลนี้ยังดูเละเทะแต่พอตอนนี้มันเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะทั้งเกมรับและเกมรุก แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจคือมันพัฒนาขึ้นจริงแต่ว่ามันดีขึ้นจริงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ ดีที่สุดหรือดีพอที่จะไป ขึ้นไปอยู่ top 3 top 4 ได้แบบยืดยาวนะครับผมว่ามันยังต้องพัฒนาไปเรื่อยซึ่งตอนนี้มันดีแล้วแต่แค่ยังดีไม่พอเองมันผมว่ามันยังไม่เสถียรทุกนัด มันควรที่จะมีความสมดุลมากกว่านี้ในเรื่องของตัวนักเตะเองหรือแม้แต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ กำลังสำรองอะพวกตัวสำรองอะไรมันก็ยังต้องเสริมต้องพัฒนากันอีกครับเพราะว่าดูอย่างแมนซิตี้นะครับ11 คนของเขาเนี่ยแทบจะ ครองบอลได้หมดไม่ต้องกลัวแทบจะไม่ค่อยเสียบอลแบบง่ายๆเลยนะครับขณะที่อาร์เซนอลจะมีบางตัวบางคนเนี่ยที่แบบว่ายังเสียบอลง่ายอยู่นะครับครองบอลไม่ค่อยเหนียวซึ่งจะต่างกับซิตี้อย่างเห็นได้ชัดซึ่งเราก็ต้อง พัฒนาทีมต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ อนาคตเนี่ยเพื่อเราจะได้ไปลุ้นแชมป์ถ้วยใหญ่ๆให้ได้นะครับแต่ผมว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับมันไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลยซึ่งผมก็เชื่อในนักเตะชุดนี้พอสมควรครับผมเชื่อว่าเด็กๆชุดนี้มีของนะครับแต่ว่า มันต้องใช้เวลาผมเชื่อว่าไม่อีกกี่ปีหรอกทีมเราก็น่าจะ บินไปไกลแน่ๆนะในมุมของผมนะต้องใช้เวลาอย่าเพิ่งเสียใครไปตัวหลักตอนนี้นะครับรวมถึงถ้าตอนนี้นะถามผมว่าอาร์เตต้าควรอยู่ต่อไหม ในมุมผมนะครับตอนนี้ถ้านับตอนนี้นะผมควรว่าสมควรที่จะอยู่ต่อไปก่อนเพราะตอนนี้ทีมอยู่ในทิศทางที่ดีเด็กๆก็ยังเชื่อมั่นในตัวอาร์เตต้านะครับรวมถึงถ้าตอนนี้เปลี่ยนอาร์เตต้าออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของต้องมานับหนึ่งใหม่ต้องอาร์เตต้ากำลังตั้งไข่ได้แล้วต้องมาถ้าสมมติอาร์เตต้าไม่ต่อสัญญาอาร์เตต้าเนี่ยอาร์เตต้าออกไปเนี่ยต้องมานับหนึ่งใหม่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆผมว่านาทีนี้นะถ้าเทียบกับฟอร์มตอนนี้ยังไงก็ต้องให้โอกาสอาร์เตต้าไปก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกันสักนิดนึงครับโอ้โหตอนนี้ อาร์เซน่อลเรากลับมาอยู่ที่ 4 ที่ชอบเหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs> กลับมาอยู่ที่ 4 ได้แล้วนะครับกลับมาติด top 4 ได้แล้ว ซึ่งตอนนี้อาร์เซน่อลนะครับแข่งไป 25 นัดนะครับมี 48 คะแนนนะครับซึ่งก็ แซงแมนยูไปแล้วนะครับแมนยูมี 47 คะแนน แต่แข่งมากกว่าอาร์เซน่อล3นัดนะครับแข่งไป 28 นัด รวมถึงอันดับ 6 อย่างเวสต์แฮมครับก็แข่ง 28 นัดเท่ากับแมนยูเลย แล้วก็มี 45 แต้ม ซึ่งเรานำทั้ง นำแมนยู1แต้ม แล้วก็นำเวสต์แฮม3แต้มนะครับขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแข่งเท่ากับเรา 25 นัดนะครับแต่ว่าแต้มห่างกับเรา 6 แต้มเลยนะครับสำหรับสเปอร์นะครับขณะที่วูฟก็หลุดไปไกลละห่างกับเรา 8 แต้ม แล้วก็แข่งมากกว่าเราด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูอันดับ3อย่างเชลซีหนึ่งนะครับตอนนี้เราแข่งน้อยกว่าเชลซีอยู่ 1 นัดนะครับแล้วก็เราตามหลังเชลซีอยู่ 5 แต้มนะครับโอกาสที่เราจะขึ้นไป top 3เนี่ยก็มีสูงพอเหมือนกันนะครับยังไงก็รอลุ้นกันยาวๆด้วยกันนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้อาร์เซน่อล จะให้หลุดไปถึง 5 6 7 8เนี่ยแทบจะยากแล้วครับเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในมือหมดแล้ว อย่าพลาดเองเท่านั้นเองนะครับเก็บแต้มจากทีมเล็กให้ได้เก็บ3แต้มให้ได้เยอะๆนะครับตุนแต้มให้ได้เท่านั้น ส่วนจะไปเจอทีมอย่างเชลซีที่ต้องไปเจอต่อนะครับเชลซีลิเวอร์พูลสเปอร์เนี่ยแมนยูก็ตาม ถ้า จะพลาดเต็มที่ก็เสมอก็ถือว่าโอเคแล้วครับส่วนทีมเล็กต้องเก็บแต้มไม่ได้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับหลังจากนี้นะไม่งั้นมันจะมีผลแน่ๆครับแต่ผมเชื่อว่า โอกาสมันอยู่ในมือแล้วพลาดไม่ได้แน่นอนครับผมเชื่อว่าอาร์เซน่อลทำได้ในมุมของผมนะผมเชื่อว่าอาร์เซน่อลยังทำได้อยู่ถ้าอยู่ในทิศทางที่ดีด้วยนะครับยังไงก็ รอลุ้นรอเชียร์กันแล้วกันฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุยกันหลังเกมกับวัตฟอร์ดนะครับก็ เพื่อนๆมีความเห็นไงกับในแมตช์นี้นะครับ หรือว่าจังหวะไหนหรือว่านักเตะคนไหนโดดเด่นจริงวันนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับก็ในนี้ในมุมของผมแล้วกันนะจ๊ะก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวจะเจอกันอีกทีอาร์เซน่อลเตะอีกทีวันที่เดี๋ยวผมขอดูให้นะ อาร์เซน่อลเตะอีกทีในวันที่ 13 นะครับอาทิตย์ที่ 13 อาทิตย์หน้านั่นเองนะครับเจอกับเลสเตอร์นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งก็ไม่ดึกมากนะครับยังไงก็ รอเชียร์กันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับผมฝากพวกเราด้วยครับ Trap Football ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่กันหน้ามีความสุขมากครับผมสวัสดีครับ